รู้งี้ซื้อตั้งนานแล้ว power bank จากแบรนด์ยูนิตตัวนี้เขามาพร้อม 2 สีแบบนี้ แล้วก็ในตะกร้ามีให้เลือกแบบ 20,000 แอมป์กับ 30,000 แอมป์ทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าเขาเป็น all in one สามารถชาร์จทั้งตัวเครื่องพร้อมกันกับโทรศัพท์ได้เลย ตัวนี้สายของมือน่ารักแบบนี้เขามาเป็นที่สายชาร์จ มีทั้ง Type C และ Lightning นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวชาร์จให้ดูนี่ เวลาเราชาร์จ Android นะคะ เราก็เสียบฝั่ง Lightning นะคะ เสียบไปเลยนี่แล้วก็ชาร์จได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะชาร์จ iOS นะคะ ก็เสียบฝั่ง Type C แล้วก็ชาร์จกับ iOS ได้เลย นี่ค่ะทุกคนชาร์จเข้าแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้ power bank จากแบรนด์ยูนิตัวนี้บอกเลยว่าพกพาสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ด้วยสำหรับคนที่เกียจพกของเยอะ ไม่ต้องพกสายชาร์จ พกแค่ power bank ตัวเดียว แล้วตัวนี้ตอบโจทย์มากสำหรับสายดูซีรีส์เวลาจะดูหนัง ตั้งได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน นี้นะคะสำหรับสายดูซีรีส์บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับตัวนี้นะพี่ใครที่สนใจ power bank จากแบรนด์ยูนิตบอกเลยว่าตัวนี้ชาร์จได้นาน แล้วพกพาสะดวกไปพร้อมแบบนี้เลย น้ำหนักเบาพกพาง่ายใครสนใจ power bank จากแบรนด์ยูนิตตัวนี้ พิกัดในตะกร้าเหลืองรีบกดเลยของดีมีมอกค่ะ